ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
SET Index อยู่ที่ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ จุดนะคะ เมื่อวานลงมาค่อนข้างเยอะค่ะ วันนี้ก็มีสัญญาณของการทรงตัวอยู่ในบริเวณนี้สลับลบสลับบวก
ได้เลยครับ
ตอนนี้พูดคุยกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อวานลงเยอะมากเลยค่ะ วันนี้จะลงต่อไหมคะ กรอบเซตมีมีกรอบแนวรับแนวต้านตรงไหนบ้างคะ
ครับ ครับ ดูจากการดีดกลับนะครับ เหนือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับ ที่เป็นแนวรับนะครับ จิตวิทยานะครับ ก็ประเมินว่าในแง่ของภาพในระยะสั้นนะครับ ก่อนถึงในเรื่องของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ผมคิดว่าแนวรับที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเนี่ยน่าจะเอาอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าการดีดกลับนะครับ ในช่วงสั้นเนี่ยจะติดแนวต้านที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ เพื่อรอนะครับในเรื่องของความชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับการคงนโยบาย คิว อี นะครับ ถ้าไม่มีในเรื่องของการลดวงเงิน คิว อี นะครับ ก็เชื่อว่าตัวของ Set Index เนี่ยก็ยังมีโอกาสนะครับ ที่จะกลับขึ้นไปนะครับ ทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านของเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน แล้วก็เป็นแนวต้านของเทรนด์แนวโน้มขาลงของตัว Set Index ครับผม
ค่ะ ที่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดห้ากับหนึ่งสี่เก้าศูนย์นี่คือภายในเดือนนี้ไหมคะ หรือว่าไม่ไม่ผูกผูกเงื่อนไขเวลา
ก็คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้นะครับ เพราะว่าดูจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยนะครับ ภาพของการปรับตัวเพิ่มขึ้นก็แข็งแกร่งมากๆ เพราะฉะนั้นการที่จะขึ้นนะครับต่อเนื่องนะครับ ก็ยังมีโอกาสกลับขึ้นไปได้ครับผม
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอ่า downside ก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ตอนนี้ หนึ่งสี่หนึ่งสาม นะคะ ขอกลยุทธ์นิดนึงนะคะ ในช่วงจังหวะนี้นะคะ
ครับเนื่องจากในตัวของภาพนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ของตัวตลาดเนี่ยยังเป็น เอ่อ เรียกว่าไซด์เวย์นะครับ แต่ยังลุ้นในเรื่องของการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นในตัวของ เอ่อ ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ก็เอ่อ
ค่ะ
มองแนวรับนะครับ ที่บริเวณ เก้าสี่ห้า ถึง เก้าสี่สี่ นะครับ น่าจะเป็นการย่อลองนะครับ แล้วก็การปรับตัวลดลงนะครับ หลุดระดับ เก้าสี่ศูนย์ นะครับ จะเป็นจุด stop loss สำหรับการลองนะครับ ในช่วงสั้นนะครับ เพื่อคาดหวังการฟื้นตัวนะครับ กลับขึ้นไป ทดสอบแนวต้านที่ เก้าห้าห้า แล้วก็ เก้าหกศูนย์ นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องดูนะครับ จนถึงช่วงท้ายตลาดนะครับ สำหรับในแง่ของการปรับตัวลดลงนะครับ ถ้าเรียกว่าหลุด เก้าสี่ศูนย์ นะครับ จะเป็นสัญญาณของการกลับเข้าไป Open Short ครับผม
ค่ะ ส่วนกลยุทธ์หุ้นรายตัวล่ะคะเอ่อเทรดสั้นช่วงนี้มี top pick ไหมคะ
ครับ ในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากราคานะครับของหุ้นเนี่ยนะครับ ในระยะสั้นนะครับ ยังสามารถเก็งกำไรได้นะครับ ตัวแรกนะครับ จะเป็นตัวของ บี บี แอล ครับผม
ค่ะ ราคาหน้ากระดานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ
ครับ แนวโน้มนะครับ ของตัว บี บี แอล ก็ยังมีโอกาสนะครับ ที่จะกลับขึ้นไปนะครับ ทดสอบแนวต้านที่บริเวณ หนึ่ง ร้อยสามสิบ นะครับแล้วก็ให้ในตัวของด่านสำคัญนะครับที่บริเวณหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับถ้ามีโอกาสขึ้นนะครับต่อเนื่องนะครับก็จะมีลุ้นนะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่บริเวณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับโดยมีจุด stop loss นะครับในระยะสั้นนะครับถ้าย่อลึกนะครับหลุดระดับสอง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นจุด stop loss สำหรับตัวของ บี บี แอล นะครับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวของ ซี พี เอฟ นะครับก็การย่อลงนะครับในระยะสั้นเนี่ยเขาลงมานะครับทดสอบแนวรับที่บริเวณสามสิบ สามสิบจุดห้า แถวนี้ก็ประเมินว่าน่าจะมีภาพของการดีดกลับนะครับเพื่อขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณสามสิบสามนะครับเพราะฉะนั้นในหุ้นรายตัวนะครับ บี บี แอล กับ ซี พี เอฟ นะครับคิดว่ายังสามารถซื้อเก็งกำไรได้นะครับถ้าตัวของ Set Index เนี่ยไม่หลุดระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดกลับลงไปครับผม
ค่ะ ตัว ซี พี เอฟ มีจุด stop ไหมคะ
สำหรับตัวของ ซี พี เอฟ นะครับจุด stop loss นะครับให้ดูการปรับตัวลดลงนะครับหลุด ยี่สิบเก้า นะครับถึงจะเป็นจุด stop loss นะครับสำหรับเทรนด์ขาขึ้นนะครับในรอบนี้ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่รองธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ ก็กำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเรานะคะ โดยภาพรวมนะคะ ก็คือตัวหุ้นรายตัวนะคะ แล้วก็กรอบของเซ็ตนะคะ มองค่อนข้างบวกพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะตัวของเซ็ตค่ะนะคะ โดยให้แนวต้านของเซ็ตนะคะ หลายแนวค่ะ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถ้าเกิดว่าไม่หลุดยังเก็งกำไรหุ้นรายตัวได้นะคะ แนวต้านถัดไป หนึ่งสี่สองศูนย์ ตามด้วย หนึ่งสี่สามศูนย์ นะคะ ถ้าเกิดว่าถัดไปอีกเนี่ยจะมี หนึ่งสี่เจ็ดห้า แล้วก็ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ โมเมนตัมค่อนข้างดีนะคะ ส่วนตัวของหุ้นรายตัวเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นหุ้นรายตัวที่แนะนำกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีนะคะหลายตัวค่ะนะคะ อย่างเช่นตัวของแบงก์กรุงเทพนะคะ บี บี แอล นะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็ บี บี แอล นะคะ จะมีจุดแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ผ่านไปได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด จุด stop อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ ตามมาด้วยตัวของ ซี พี เอฟ นะคะ เป็นเทรนขาขึ้นนะคะ ถ้าไม่หลุด ยี่สิบเก้า บาท เทรนขาขึ้นยังมีโอกาสเด้งอยู่ โดยมองแนวต้านที่ สามสิบสาม บาทนะคะ แล้วก็ดูเซ็ตประกอบด้วย ถ้าเซ็ตหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ก็สลายตัวนะคะ เพราะว่าเป็นความเสี่ยงที่มันจะลงลึกนะคะ เพราะฉะนั้นดูเซ็ตประกอบด้วย เป็น top pick ที่แนะนำกันในช่วงนี้นะคะ ส่วนในกรณีที่ท่านต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการลงทุนหุ้นรายตัวนะคะ อีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนนะคะ ซึ่งผลตอบแทนที่สูงมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงท่านต้องศึกษาข้อมูลในการลงทุนนะคะ ตัวหุ้นที่เกี่ยวข้องกับหุ้นแนะนำในวันนี้จะมีตัว ดี ดับเบิลยู ที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ขอแนะนำที่ค่าย สองแปด Macquarie ค่ะ ขอให้เลือกค่ายนี้นะคะ มีสภาพคล่องสูงค่ะ มีตัวของ บี บี แอล สองแปด ซี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เอ นะคะ ตัวนี้ค่า gearing จะอยู่ที่ สามจุดหก sensitivity นะคะจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ค่ะ อีกหนึ่งตัวคือตัวของ ซี พี เอฟ นะคะ จะมีตัว ซี พี เอฟ สองแปด ซี สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เอ นะ ตัวนี้ค่า gearing อยู่ที่ สี่ sensitivity อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ ใครที่ชอบเทรด ดี ดับเบิลยู ขอให้เลือกค่าย สองแปด Macquarie ค่ะ มีสภาพคล่องสูง กิจกรรมดีๆ ฟรีสัมมนามีเยอะเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูตารางค่า gearing รวมไปถึงเรื่องของอ่าการเทรดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี